ห้องห้องโรงแรมด้วย
ไม่คงมาหรอก
มาเที่ยวนะ
ไป
ยาย ยายแพร
เนี่ยที่จริงออกไป
ใส่เสื้อก่อนขอเสื้อก่อน
เอาแฟนหนึ่ง
เออ
ไม่ต้องเลยเหรอ
อันเดียวดิอันเดียวเดี๋ยวดับไฟดับหมดอ่ะ
อ๋ออันนี้ขาวที่นี่เหรอ
เออเดี๋ยวแอร์ก็จะขึ้นมาก็ร้อนคิดแต่คิดแต่เออ
เปิดแอร์ไม่เป็นไรช่างเขา
เออ
ไม่เรื่องของเขา
คุณสุดาใส่ชุดไทยไหม
เขาคงเป็นญาติของเราก็ผ้าไทยเนี่ยเราก็ชุดไทยเลย
ไม่ใช่ไทยเราเนี่ยไทยประยุกต์ไง
อ๋อ
เจ็ดโมง
เรียนลืมอะไรบอกลืมกุญแจรถเผื่อได้ออก เขาจำอะไรบางคนจำไม่ได้ใช่ไหม เอาปุ๋ยมาเหรอปุ๋ย
พ่อเรียนปีเหมือ
น่าจะมา น่าจะมางานเลี้ยงนะปุ๋ยนะ
เมื่อกี้เห็นคนจีนใส่ชุด
เอาปุ๋ยอ่า
ใส่ชุดอะไรกัน
ใส่ชุด
ค่ะ เช้าแล้ว ตื่นตีสี่กันเลยนะคะ ที่จริงกลางคืนก็แทบไม่ได้นอนหรอกนอนไม่หลับ ก็มาแต่งตัวแต่งหน้า นุ่งผ้ากัน แก้วก็เขียนคิ้วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติมไป เพราะว่าเช้านี้มีพิธียกน้ำชางานแต่งงานน้องอิม ลูกสาวเจ้านายนะคะ เห็นน้องมาตั้งแต่คุณนายท้อง ท้องแรกๆเล็กๆมาจนโตเลยค่ะ เลี้ยงก็ช่วยเลี้ยงเขามานะคะ